ปิ๊งปิ๊ง ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดขาวเป็นเงางาม อืม แปรงฟันที่ถูกวิธี ดูดูแปรงฟันที่ถูกวิธี เนี่ยไม่ให้ แปรงฟันที่ถูกวิธี ดูสิแปรงฟันขึ้นลง แปรงฟันที่ถูกวิธี ดูสิแปรงฟันขึ้นลง เต้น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  ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดขาวเป็นเงางาม แปรงฟันที่ถูกวิธี <laughs> ดูสิแปรงฟันขึ้นลงปิ๊งปิ๊ง แปรงฟันที่ถูกวิธี ดูสิแปรงฟันขึ้นลง แปรงฟันกันจ้า แปรงฟัน แปรงฟัน เด็กแปรงฟัน เด็กแปรงฟัน รู้สึกว่า อืม แปรงฟันของป้อป้อจะหายไปเยอะหลายอันแล้ว อ้อโอโอโอ ขอหน่อย อืม อืมอืมโอ้โอ กินอาหารแล้วเหรอ เมื่อเช้ากินไก่ป๊อป หลังจากกินไก่ป๊อปเราก็แปรงฟัน ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดขาวเป็นเงางาม แม่มึงสอนดีนะ แม่หนูเป็นหมอ หนูก็ต้องแปรงฟัน เพื่อสะอาด ของฟัน อ้าว แปรงฟัน แปรงฟัน อ้าว แปรงฟัน อร่อยไหม อืม อืม อ่ะร้องเพลงของอนุบาลเร็วๆ เดี๋ยวจะไปส่งไปโรงเรียนศูนย์เด็กเล็ก ตื่นเช้าเราแปรงฟัน กินอาหารแล้วเราแปรงฟัน ก่อนนอนเราแปรงฟัน ฟันสะอาดขาวเป็นเงางาม แปรงฟัน มาก่อน แปรงฟันที่ถูกวิธีดูที่แปรงฟันขึ้นลง เอาดู แปรงฟันขึ้นลงไอ้ เอา เอาใหม่ แปรงฟัน เอา แปรงฟัน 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 โอ้ยวุ่นวายอืมอืมอืมเออเอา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  บายบาย บายบาย